ขออนุญาตนะคะ ใช้มือเนาะ อืม ใส่ไข่แบบนี้เลย ข้าวสวยร้อนๆคลุกอร่อยมาก สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินน้ำพริกค่ะ นี่ทุกคนจ๋า ได้น้ำพริกของพี่กี้มาค่ะ มีสามรสชาตินะคะ มีสามน้ำพริกเลย มีน้ำพริกสวรรค์กุ้งซิ่งนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำพริกกุ้งกลางดงซิ่งค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำพริกปลาดุกฟูค่ะ น้ำพริกปลาดุกฟูพริกขิงซิ่งเพิ่นปะ สามรสอ่ะนะไหนมาชิมหน่อย ได้ อ่า ปลาหมึกทอดนะคะ หมึกไข่ทอดแล้วก็จะมีไข่เนาะทุกคน กินอะไรดีอ่ะ อยากกินน้ำพริกปลาดุก ดู แพ็กเกจน่ารักอ่ะ แพ็กเกจน่าฮักแฮง เบียร์กดมาสามรสชาตินะคะทุกคน เบียร์ขอชิมปลาดุกฟูก่อนนะคะ อุ้ยหอม เปิด เปิดขึ้นก็คือแบบหอมเลย นะคะ น้ำพริกกุ้งกลางดงซิ่งค่ะ ทุกคนค่ะ เป็นรสอู้ โอ้ยอันนี้จะเป็น อันนี้สวรรค์กุ้งซิ่งค่ะทุกคน มาค่ะมาชิมกันเลย อันนี้ปลาดุกฟูนะคะ อันนี้คือเบียร์ชอบเดี๋ยวขอชิม หืม ปลาดุกฟู หืม อร่อยนะ รู้ละ มาทุกคนจ้ะ ขอกินปลาดุกฟูคลุกข้าวก่อน คลุกไปเลยได้ไหม รสชาติมัน เบียร์ว่ามันได้อ่ะ อร่อยทุกอันเลยทุกคน อืม มา อันนี้อร่อย อันนี้กุ้งกลางดงซิ่งนะ เบียร์ว่าอร่อยอ่ะ มาค่ะ อืม มันบอกอัน ขออันนี้ปลาดุกฟู คลุกเพิ่มอีกนิดนึง มาพี่น้อง พี่น้องจ๋ามือนี้ขออนุญาตด้วยจ้ะ ขออนุญาตนะคะ ใช้มือเนาะ ปลาหมึกค่ะ มาจ้ะ ทำไมถึงคลุกเข้าไปสามอันเลย มันอร่อยทั้งทั้งสามรสเลย อืม อร่อย อืม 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 พี่กี้ เปิดตัวใหม่ เดี๋ยวเห็นพี่กี้ลงคลิปก็เลยไปกดสั่งนะคะในตอตอ อืม ใส่ไข่แบบนี้เลย อืม กลมกล่อมนะคะ รสชาติเบียร์ว่า ถ้าทุกคนได้กินก็จะบอกว่าอร่อยนะมันกลางๆอืม มีความเผ็ด แต่ไม่ได้แบบอืมเผ็ดมากกินไม่ได้ อืม ข้าวสวยร้อนๆคลุกอร่อยมาก แต่ถ้าแบบ ทอดแต่ถ้าไข่เจียวเนาะ แล้วมากินแกล้มอืมอร่อยมากเลย อืม เนี่ย รสชาติที่เบียร์แบบชอบ อืม อืม เขาเรียกว่าเมนูเจริญอาหาร อืม น้ำพริกปลาดุกฟู มีความกรอบๆแล้วก็อะไรนะ กุ้งกลางดง น่าจะมีแบบ ไม่แน่ใจว่าเป็นกระเทียมหรือว่าหอม อืม เป็นชิ้นๆ อร่อยนะคะ มีติดบ้านก็โอเค อืม ใครอยากกินเดี๋ยวเบียร์ทิ้งพิกัดไว้ให้ด้านล่างคลิปเด้อ ทุกคนจ๋า เขาบอกว่า อยากกินผักได้เยอะๆ ต้องกินกับน้ำพริก อืม กินข้าวกับน้ำพริก จะกินผักได้เยอะ อืมคำนี้ไม่เกินจริง เบียร์พูดหนึ่งอ่ะพี่น้อง อืม อืม เอาให้ดูก่อน อืม อืมอร่อยอ่ะ อืม อืม ขออนุญาตนะคะ แซ่บพี่น้อง อร่อย อยากด้วยนี่
เอาปิดคลิปเลย
แต่กินไม่ได้ เอา อยากด้วยนี่ใช่ไหม
อยากสิเนาะ
<laughs> ไม่ยืนเบิง
มายืน นี่พัดอยู่ที่วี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 เห็นไหมนี่ เออ โอเค
อร่อยแต่หนูยังกินไม่ได้นะคะทุกคน อืม ครบเดือนก่อน
กินเลยเดี๋ยวกดมาใหม่เดี๋ยวสั่งใหม่
อืม
กินอ่างกันเว้ยพิษพัดวีวีอยู่
แซ่บเลย อืม
พอแล้วมันเหลือจานนั้นเป็นหนัง
<laughs> อืมแซ่บไปเหลือ อืม อืม พี่กี้บอกว่า ถ้ากินแล้วอ่ะ ทำยังไงดีกับเอ่อหน้าพี่กี้ดีเพื่อนบอกว่าไม่อยากไปอยู่ในขยะวะสัน <laughs> เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ <laughs> พี่กี้ จะทำยังไงล่ะทีนี้นะพี่กี้ <laughs> ทำลายด้วยนะเพื่อนว่า เอาละค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะ นี่ ทุกคนจ๋านี่นะคะ น้ำพริกพี่กี้นะคะ ผู้ใดอยากกินก็พิกัดด้านล่างได้เลยได้จ้าพี่น้องจ๋า อร่อยจ้ากินกับข้าวสวยร้อนๆนี่เข้ากันมาก ผู้ใดอยากกินผักได้หลายๆนี่ กินข้าวกับน้ำพริกเป็นอะไรที่กินผักได้เยอะมากนะคะ ทุกคนค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เบลขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ